สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ บ่ว่าสิเลี้ยงเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ แล้วก็มาเว้าให้ฟังนะคะว่าการทำความสะอาดนะคะสำคัญจั่งใดนะคะ ในการเลี้ยงกบนะคะ พี่น้องคะ การทำความสะอาดนะคะ ในบ่อกบซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญลำดับต้นๆเลยนะคะ ที่ผู้เลี้ยงนี่ต้องมีนะคะ บ่ว่าสิเป็นเลี้ยงอยู่ในกระชังบก หรือว่าอยู่ในบ่อพลาสติกดำหรือขาวนะคะพี่น้อง แต่ว่าในกรณีที่เลี้ยงในดินนะคะ เลี้ยงในบ่อดินเนี่ยก็คือเป็นการถ่าถ่ายเทน้ำได้นะคะ เป็นบ่อที่ถ่ายเทน้ำได้ก็ถือว่าดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ ในบ่อที่ <coughs> เป็นอเนกประสงค์ หรือว่าเป็นบ่อที่เลี้ยงแล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำได้เลยนะคะ คือจั่งบ่อซีเมนต์แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ แล้วก็เป็นวงบ่อซีเมนต์ก็จะเปลี่ยนถ่านถ่ายน้ำได้เลยนะคะ เป็นกระชังบก เป็น อ่า บ่อพลาสติกจั่งซี้นะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำได้เลยนะคะ บัดทีนี้การเปลี่ยนถ่ายน้ำนี่คือเป็นสิ่งแรกที่เราต้องเฮ็ดเพื่อที่จะเพิ่มความสะอาดให้กับบ่อให้กับตัวกบเองนะคะ พี่น้องคะ บัดทีนี้เราจะได้ลดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่มันอยู่ในน้ำรวมถึงว่ามันอยู่ตาม อ่า พื้นหรือว่ามันอยู่ตามผิวหนังอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกทุกที่มีเชื้อแบคทีเรียหมดนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่กบมันอ่อนแอนะคะ มันก็จะสามารถติดเชื้อแบคทีเรียเหล่านั้นได้นะคะ รวมไปถึงว่าถ้าเกิดว่าเราบ่ทำความสะอาดเลยปล่อยให้กบเรานี่เป็น อ่า สกปรกนะคะ เริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นแล้วก็เป็นไค มันก็จะได้รับ อ่า เชื้อแบคทีเรียต่างต่างเหล่านั้นน่ะเข้ามาเรื่อยเรื่อยเรื่อยสุดท้ายแล้วกบก็อยู่ไม่ได้นะคะพี่น้อง เพราะจริงๆแล้วกบมันมักความสะอาดนะคะ กบมันชอบความสะอาดนะคะ บางทีมันจะถ่ายไอ้เมือกมันตลอดนะคะพี่น้อง พอเวลาน่ะผิวหนังมันแห้งมันก็จะลงไปในน้ำนะคะ พอแป๊บหนึ่งมันจะขึ้นมาข้างบนนะคะ มันจะทำความสะอาดของตัวมันเองตลอดนะคะ เราก็แค่ แต่ว่าโชคดีแน่นะคะ ถ้าเป็นบ่อลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นบ่อซีเมนต์แบบนี้ ปูกระเบื้องอย่างดีนี่นะคะ มันก็จะมีการทำความสะอาดที่ง่ายนะคะ ก็แค่เอาแปรงนะคะ แปรงยาวยาวที่ถูพื้นห้องน้ำนะคะ มาถูถูถูออกโดยที่เอา อ่า แผ่นยางนี่เอาไว้ข้างข้างนะคะ ทำความสะอาดฉีดพ่นให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ เอาแปรงขัดแหน่เล็กน้อยจั่งซี้นะคะ คราบดำดำ คราบที่มันเป็นไคลขาวไคลดำจั่งซี้นะคะ ไคลเขียวนี่มันก็สิหลุดออกเองนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นการทำความสะอาดที่ง่ายนะคะสำหรับการเลี้ยงในบ่อปูนบ่อซีเมนต์ในลักษณะแบบแนวจั่งซี้นะคะ ก็จะบ่ ส่วนมากสิบ่ค่อยมีความยุ่งยากปานใดนะคะสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำหรือว่าการทำความสะอาดบ่อนะคะ เพราะว่าประหยัดเวลาอีกพร้อมนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะเป็นกระสังบกนะคะก็บ่ได้ยากนะคะพี่น้อง เพราะว่ากระสังบกแต่ละกระสังเนี่ยก็จะมีท่อระบายน้ำอยู่แล้วนะคะ หลังจากที่เราเปิดใช้งานนะคะก็สิได้ติด ติด อ่า ท่อระบายน้ำอยู่แล้วนะคะ ก็จะได้เปิดถ่ายน้ำได้เลย แล้วก็สามารถที่จะใช้แป๊บนะคะ หรือว่าใช้น้ำแรงดันแหน่จักหน่อยนะคะ เพื่อที่จะทำความสะอาดออกไป หรือว่าเป็นน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ อ่า ช่วยให้ประหยัดเวลาไปหลายเติบนะคะสำหรับการทำความสะอาดในบ่อกบในฟาร์มกบของพี่น้องนะคะ ถ้าเป็นในบ่อดินนะคะก็คือส่วนมากก็จะเป็นการกำจัดวัชพืช ส่วนมากสิเป็น อ่า ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนี่จะเป็นพืชที่แนะนำให้เอามาเลี้ยงไว้ในบ่อนะคะ เอามาไว้ในบ่อเพื่อที่จะเป็นเกราะกำบังให้กับกบ หรือว่าเป็นที่อิงอาศัยให้กับกบนะคะ ที่ดีที่สุดนะคะพี่น้อง เพราะว่าผักบุ้งเนี่ยถ้าเบิ่งแล้วนะคะบ่ค่อยเน่าเท่าผักตบชวา แต่ว่าถ้าเป็นผักตบชวาหรือว่าเป็นจอกแหนเนี่ยมันจะ มันจะ มันจะเน่าเร็วนะคะ มันจะเฮ็ดให้น้ำเน่าเร็วแล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียได้เร็วนะคะพี่น้องคะ บัดทีนี้การทำความสะอาดในลักษณะแบบนี้ก็คือบอกเลยว่ามันง่ายแล้วมันก็สะดวก อีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัดเวลา เอาเวลาไปเฮ็ดแนวอื่นนะคะ เอาเวลาที่จะไปเตรียมอาหารมาเกลี่ยให้กบต่างต่างเหล่านี้นะคะก็ได้นะคะพี่น้องคะ บ่โดยที่เราบ่ต้อง โดยที่เราบ่ต้องเสียเวลานะคะ นี่ก็คือข้อดีของการทำความสะอาดในบ่อปูน ในบ่อซีเมนต์ ในบ่ออเนกประสงค์ต่างต่างนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องสะดวกแบบใดนะคะพี่น้องคะ แล้วทีนี้ อ่า การทำความสะอาดนี่จั่งใดก็ต้องเป็น ต้องมาที่หนึ่งนะคะสำหรับการเลี้ยงกบนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันติดเชื้อเบิดเนี่ยอาจจะตายทั้งหมดเลยก็ได้เนี่ยก็เป็นที่ เป็น เป็นน่าเสียดายอยู่นะคะพี่น้อง เพราะว่าทั้งทั้งที่เรานี่สามารถปฏิบัติได้ในเรื่องของความสะอาด แต่เราทำ เรากลับไม่ทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นความที่แบบว่าเสียดาย เพราะว่าเคย เคยเห็น อ่า เจ้าของเฮ็ดแล้วบัดทีนี้แบบขนาดทำ เราทำดีแล้วนะคะ กบบางตัวก็ยังมีการติดเชื้อจั่งซี้นะคะ ก็ยังรู้สึกว่าท้อแท้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วความสะอาดต้องมาเป็นที่หนึ่งในการเลี้ยงกบ พี่น้องคำนึงไว้เลยนะคะ เกษตรกรท่านใดที่เพิ่นเข้ามา นะคะเพิ่งจะเข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงกบเนี่ยพี่น้องต้องคำนึงไว้เลยว่า ความสะอาดต้องมาเป็นที่หนึ่งสำหรับการเลี้ยงกบนะคะบ่ว่าสิเลี้ยงเป็นอิหยังก็ช่างพี่น้องคะต้องต้องมาที่หนึ่งถ้าจะเลี้ยงกินเลี้ยงไว้ท่ากินเนี่ยจั่งใดก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าน้ำมันเหม็นน้ำมันเน่าเราเราสิกล้าจับขึ้นมากินบ่แม่นบ่คะเราก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะที่เราต้องเฮ็ดที่เราต้องปฏิบัติอย่างน้อยน้อยเปลี่ยนวันละวันละ อ่าวันละครั้งถ้าเป็นกรณีที่ฟาร์มใหญ่ใหญ่เพิ่นก็สิมีการอ่าถ่ายเทอากาศที่โอเคนะคะก็คือแบบนี้นะคะก็คือเลี้ยงตามทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้นะคะหรือว่าถ้าเลี้ยงตามฟาร์มปิดนะคะพี่น้องก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำประมาณวันละครั้งนะคะหรือว่าถ้าเป็นของแบบคือจั่งรูปแบบของลูกอ๊อดที่ว่าเลี้ยงนี่นะคะก็จะเปลี่ยนสองมื้อเทื่อหนึ่งนะคะพี่น้องสองมื้อเทื่อหนึ่งก็ถือว่าบ่ได้ใช้เวลาโดนนะคะเพราะว่ามันเป็นกระเบื้องแล้วมันก็บ่ได้เกิดไคง่ายนะคะคราบดำดำต่างต่างมันก็ไม่ได้เกาะง่ายขนาดนั้นเพราะว่าเราปูกระเบื้องนะคะพี่น้องขาบัดทีนี้นี่ล่ะคือสิ่งที่ลูกอ๊อดอยากมาเว้าให้พี่น้องเราได้ฟังว่าความสะอาดต้องมาที่หนึ่งเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดคิดอยากจะเลี้ยงนะคะแล้วก็ลูกอ๊อดก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้นะคะสิเป็นประโยชน์รวมไปถึงแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านที่คิดอยากจะเลี้ยงกบนะคะที่มองหาอ่าแนวทางที่จะเป็นรายได้เสริมหรือว่ารายได้หลักในวัยเกษียณนะคะพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งแล้วก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปหน้าลูกอ๊อดสิมาแนะนำอิหยังก็จั่งค่อยว่ากันนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ